ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ เช่นเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูการในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพามาขึ้น หัวข้อที่สามนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ นั่นก็คือปัญหามลพิษจากการกระทำของมนุษย์นะคะอ่ะอันดับแรกเลยเรามารู้ความหมายของคำว่ามลพิษกันก่อนนะคะ มลพิษที่เกิดจากความสกปรกของสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าอ่า ของเสียวัตถุอันตรายหรือสารอื่นๆนะคะ รวมไปถึงกากตะกอนหรือว่าสิ่งตกค้างจากสิ่งที่ปล่อยทิ้งจากแหล่งกำเนิดมลพิษหรือที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือภาวะที่เป็นพิษต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่ามลพิษนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของสิ่งแวดล้อมดีกว่านะคะ ประเภทมลพิษของสิ่งแวดล้อมนะคะอ่ะแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อันที่หนึ่งนั่นคืออ่ะมลพิษทางดินนะคะ เกิดจาก อ่า เกิดจากสภาพของดินนะคะ ที่มีสาร เจือปนหรือว่าตกค้างอยู่ในดิน จากการใช้สารฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าแมลงหรือสารปราบวัชพืชนะคะ ยาฆ่าหญ้านะคะ ในปริมาณมากกว่า การกำจัดหรือว่าระบายออกของดินนะคะ สารเคมีที่อันตรายตกค้างอยู่ในดินเนี่ยจะถูกพืชดูดซึมมาใช้ หรือว่าเมื่อนำพืช เมื่อนำพืชที่มีสารพิษตกค้างมาบริโภค ก็จะเกิดให้ก่ออา ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์นะคะ หรือว่าผู้บริโภคได้นะคะ ต่อไป มลพิษทางอากาศ เป็นสภาวะ เป็นสภาพของอากาศที่มีแก๊สพิษนะคะ หรือว่าฝุ่นละอองเนี่ย และควันอยู่ในปริมาณที่มากนะคะ จนให้จนเป็นพิษหรือว่าเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์นะคะ ซึ่งมีหลายสาเหตุนะคะ เช่น การเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงของยานพาหนะ การปล่อยควันหรือว่า ไอเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าแถวบ้านเราเขาจะ ทำการเผาขยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมลพิษทางอากาศนะคะ การปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นพิษเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ จากภาพที่คุณครูนำมาให้ดูเขามีการปล่อยสารพิษ สู่อากาศนะคะ ก็จะทำให้ มีควันลอยอยู่ในอากาศนะคะ ทำให้บางทีเราอาจจะได้รับควันนั้นเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย ได้รับอันตรายนะคะ ต่อไปมลพิษทางน้ำนะคะ มลพิษทางน้ำเนี่ยเป็นสภาพที่น้ำมีสิ่งปนปนเปื้อนนะคะ หรือว่าสกปรกจนทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยสาเหตุเกิดจากการทิ้งหรือว่าการปล่อยสิ่งปฏิกูล เช่นขยะ หรือน้ำเสียจากครัวเรือนหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มีการปล่อยลงสู่แม่น้ำโดยไม่ผ่านการบำบัดนะคะ จนทำให้เป็นยังไงคะ ขยะลอยเต็มแม่น้ำเลย เป็นยังไงลูกปลามันจะอยู่ไหมคะ ถ้าขยะเต็มแม่น้ำไม่อยู่นะคะ ขนาดเรายังรู้สึกว่า ไม่น่าใช้เลยใช่ไหมคะ ปลาเหมือนกันนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำเขาก็ไม่อยู่นะคะ บางทีก็อาจจะตายไปเลยนะคะ หรือว่าย้ายถิ่นฐานใหม่นะคะ ต่อไป มลพิษทางเสียงนะคะ เป็นสภาพที่มีเสียงดังมากนะคะ หรือว่ามีระยะเวลาเวลายาวนานนะคะ จนสร้างความรำคาญให้แก่ผู้คนที่อยู่แถวนั้นนะคะ หรือว่ารบกวนสมาธิ และเป็นอันตรายต่อระบบการได้ยินนะคะของมนุษย์ ซึ่งมีหลายสาเหตุนะคะ สาเหตุแรกเลยคือ เสียงเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ จากยานพาหนะ เสียงเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือ การทำงานของเครื่องจักรนะคะ ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียงนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ มลพิษทางขยะนะคะ ปัจจุบันนี้ขยะเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบมากที่สุดเลยนะคะ เนื่องจากปริมาณขยะเนี่ยมีการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และก็การกำจัดขยะที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ เช่น หนึ่ง การเผาทำลาย สอง การฝังกลบลงในดินนะคะ ก่อให้เกิดมลพิษต่างๆตามมาอีกนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูสาเหตุนะคะ สาเหตุของการเกิดมลพิษนะคะ การก่อมลพิษของมนุษย์เนี่ย ของมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติมาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยเรามาดู เรามาดูนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มประชากรนะคะ การเพิ่มจำนวนของประชากรและความหนาแน่นของประชากรในชุมชนเมืองนะคะ ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเสื่อมโทรมลงนะคะ ต่อไปนั่นก็คือการขยายตัวของชุมชนเมือง ทำให้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วนะคะ อ่ะต่อไป สาม การขาดความรู้ความเข้าใจและขาดจิตสำนึกที่ดีเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อันสุดท้ายก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจทำให้มีการนำทรัพยากรมาใช้นะคะ หรือว่าผลิตเพิ่มมากขึ้นของเสียก็ อ่ะเกิดมากขึ้นเหมือนกันนะคะ จนถูกทำลายไม่ถูกต้องหรือว่าทำให้เกิดสารปนเปื้อนนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูผลกระทบ ผลกระทบของมลพิษนะคะ ส่งผลต่อร่างกาย เช่น ผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจ ระบบการได้ยิน นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดความรำคาญ ความไม่น่าดู หรือว่าส่งผลให้อ่าต่อการดำเนินชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมีมากเกินไปจะก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะคะ และส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั้งด้านสุขภาพร่างกายหรือว่าจิตใจนะคะ นักเรียนจึงควรดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืนนะคะอ่าต่อไปนะคะ นั่นก็คือผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนะคะทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อชุมชนและผู้คนในชุมชนโดยตรงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งแวดล้อมมักเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลดลงลดปริมาณนะคะ หรือว่าคุณภาพเนื่องจากมีการนำทรัพยากรที่ใช้เป็นจำนวนมากและถูกทำลายให้ลดลงนะคะ เช่นการตัดไม้นะคะ การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็ส่งผลให้ป่าไม้ลดลงนะคะ เมื่อป่าไม้ลดลงก็ทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิของโลกสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิของโลก เมื่ออุณหภูมิของโลกสูงขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ แม่น้ำลำคลองเนี่ยก็มีการแห้งขอดทำให้ระบบชลประทานเนี่ยไม่มีน้ำส่งให้ เมื่อไม่มีน้ำส่งให้เป็นไงคะ การประกอบอาชีพเกษตรกรในชุมชนเป็นยังไง เดือดร้อนนะคะ เมื่อประชาชนเนี่ยไม่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรได้ จึงทำให้สามอ่าขาดรายได้นะคะ เมื่อประชากรขาดรายได้ก็สร้างปัญหาให้กับชุมชน หรือว่าการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ต่อไปอันสุดท้าย เมื่อมีการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ก็ทำให้ทรัพยากรหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทั้งการเพิ่มขึ้นหรือลดลงในปริมาณอ่าแล้วก็คุณภาพที่เกินความพอดีนะคะ ความพอประมาณ ส่งผลกระทบไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชุมชนและผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนของเรานะคะอ่าต่อไป ห้า การจัดสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยส่งผลกระทบต่อผู้คนในชุมชน ดังนั้นนะคะ จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ ที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ อ่าโดยการหนึ่งปลูกฝังจิตสำนึกนะคะให้ที่อ่าให้ดีนะคะให้คนในชุมชนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะสองส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะอ่าเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าในชุมชนหรือว่าใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะสามลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะหันมาใช้เป็นถุงผ้าแทนหลอดพลาสติกเนี่ยก็คัดแยกก่อนทิ้งขยะนะคะจะได้กำจัดอย่างถูกวิธีนะคะต่อไปวันนี้คุณครูมีภาระงานมาให้ทำอีกเช่นเคยนะคะลูกๆดูข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่านักเรียนสังเกตแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะภาพที่หนึ่งจากภาพเป็นการก่อมลพิษในทางใดนะคะอันนี้คือรถเขาปล่อยควันดำมลพิษทางอะไรคะลูกมลพิษทางอากาศนะคะมลพิษในภาพก่อเกิดจากสาเหตุใดก็คือควันจากท่อไอเสียรถยนต์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกๆคุณครูวันนี้มีงานให้ทำอีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมทำงานตามที่คุณครูมอบหมายให้นะคะแล้วส่งกลับมาสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ